เรามาดูตัวซีรีส์ถัดไปนะครับ ตัวเป็นรุ่น 7 นะครับ ปี 2018 นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมจะมาสาธิตก็คือ DDX 718WBT นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือเริ่มแต่จอเลยนะครับ จอตัวนี้เป็นจอของ Capacitive นะครับ ซึ่งเป็นจอเนื้อแข็ง นะครับ นอกจากนี้เราอ่านไฟล์ได้ถึงระดับFull High Def เลยนะครับ ที่เป็น MPEG-4 MKV ก็อ่านได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยฟังก์ชันพิเศษในตัวของเขาเนี่ยจะมีเรื่องของ Weblink นะครับ ฟังก์ชัน Weblink เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ เพียงแค่เราได้ทั้งค่ายทั้ง iPhone และ Android นะครับ เราเพียงแค่ลงเราใช้ Weblink for Kenwood นะครับ เป็นแอปพลิเคชันของ Kenwood เองนะครับ ที่ลิงก์กับ Weblink นะครับ แล้วเราเสียบสาย USB เข้าไปที่ตัวเครื่องเนี่ยครับ เราสามารถ search YouTube ได้ นะครับ เราสามารถค้นหา search YouTube ตรงได้นะครับ โอเคครับ ตัว Weblink เนี่ยเราสามารถ search ตรงได้ หรือนะครับถ้าทาง เรามี เป็น Account ของกับ YouTube อยู่แล้วเนี่ยสามารถลิงก์ตัว ไอ้ Weblink ของ Kenwood เนี่ยกับ Account YouTube เนี่ย เราสามารถไปดูว่าเราเคยดูวิดีโออะไรมาก่อนได้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ หรือว่า เราเคยเล่นเพลงอะไรเนี่ย เราสามารถ sync กับตัวที่เราเคยเล่นในมือถือได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง นะครับ นอกจากนี้แอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้เป็นแอปพลิเคชันทั่วไปครับ พยากรณ์อากาศนะครับ อันนี้เป็นรีวิวอาหารนะครับ ซึ่งโดยปกติก็คือเป็นของต่างประเทศนะครับ นอกจากนี้ Kenwood เนี่ย นอกจากดู YouTube ตรงได้แล้วเนี่ย เรามี Waze นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนที่นำทางตัวหนึ่ง นะครับ ต้องเรียกว่าแผนที่นำทางตัวนี้นะครับ จริงๆมีมานานมากแล้วหลายสิบปีจะคล้ายๆกับ ทางอีกค่ายหนึ่งของด้าน Google นะครับ ตัวนี้เราสามารถ search นะครับ จะใช้เป็น พูดเป็นคำพูดก็ได้นะครับ หรือว่าจะ search เป็น search ด้วยตัวคีย์บอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ก็สามารถนำทางได้เช่นเดียวกัน นะครับ จะเห็นว่า smooth ลื่นไหลตามนิ้วมือนะครับ ครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับการปรับแต่งนะครับที่หลากหลายนะครับ ทั้ง 13 band EQ นะครับ ตัดความถี่ crossover ได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง time element นะครับ สามารถปรับ time ได้เป็นนาทีเลย เป็นเซนติเมตรเลยนะครับ โอเคครับผมก็อันนี้ผมสรุปตัวจุดเด่นคร่าวๆของเขาก็คือ มีเรื่องของตัวจอที่เป็นจอ capacitive นะครับ สามารถอ่านไฟล์หนังนะครับ หรืออ่านแม้กระทั่งฮาร์ดดิสก์นะครับ 1.5 เทได้นะครับ ก็ตัวนี้อ่านไฟล์หนังได้ถึงระดับFull High Def เลยนะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็จะเล่น Weblink นะครับ ที่สามารถเล่น YouTube ตรงได้ หรือว่า Waze เองนะครับ ที่สามารถนำทางได้ นะครับ ครับ จะเห็นว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่พิเศษน่าสนใจครับ